สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องโรคส่าไข้ หัดกุหลาบ หรือผื่นกุหลาบนะคะ โรคนี้จะพบบ่อยในช่วงเด็กอายุประมาณ หก เดือนถึง สาม ปี โดย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มักจะพบในเด็กอายุน้อยกว่า สอง ปี แล้วก็มักพบในช่วงหน้าฝนนะคะ โรคนี้เกิดจากเชื้อโรคไวรัสตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Human Herpes Type หก แล้วก็ Type เจ็ด นะคะ โดยส่วนใหญ่มักจะเป็นจาก Type หก หก ก็จะมี หก เอ กับ หก บี โดยส่วนใหญ่มักจะเป็นจากเชื้อ หก บี นะคะ แล้วก็โรคนี้เชื้อจะอยู่ที่น้ำลายหรือสารคัดหลั่งของเรา อาจจะติดกันโดยการไอจามน้ำมูกไหล แล้วพอสัมผัสสารคัดหลั่งเราไปคันจมูกหรือไปขยี้ตาก็จะสามารถติดได้นะคะ ระยะฟักตัวจะอยู่ในช่วงประมาณ สามถึงสิบ วันค่ะ อาการของโรคเด็กมักจะมีไข้สูงลอยนะคะ แต่ว่าเด็กยังร่าเริงกินได้เล่นได้นะคะ ส่วนใหญ่มักไม่มีอาการร่วม แต่บางคนอาจจะมีลักษณะเรื่องของต่อมน้ำเหลืองที่ใต้คอ แล้วก็หลังหูนะคะ ที่อาจจะมีโตได้ อาจจะมีอาการทางระบบทางเดินอาหาร เช่น อาเจียนท้องเสียได้นะคะ อาจจะมีอาการไอน้ำมูกได้นะคะ ตรวจร่างกายเนี่ยประมาณ สองในสาม คนจะเจอเรื่องของเป็นจุดแดงที่ลิ้นไก่ แล้วก็ที่บริเวณคอหอยนะคะ บางคนอาจจะเจอลักษณะเรื่องของเยื่อแก้วหูที่มีการบวมแดงได้ โรคนี้สามารถทำให้กระหม่อมโป่งตึงได้นะคะ เชื้อไวรัสจะสามารถเข้าสมองได้ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งพอเข้าสมองอาจจะทำให้ร่วมกับภาวะที่เด็กไข้สูง อาจจะทำให้เกิดภาวะเด็กไข้ชักได้นะคะ ซึ่งอาการของไข้เนี่ยโดยส่วนใหญ่จากตัวโรคมักจะเจอในช่วงประมาณ สามถึงห้า วันนะคะ หลังจากนั้นไข้ลง ในช่วงที่ไข้ลดเนี่ยเด็กก็จะมีอาการหงุดหงิดงอแงได้อยู่ประมาณ สอง วัน หลังจากนั้นผื่นจะขึ้นค่ะ โดยผื่นจะเริ่มขึ้นที่คอก่อน แล้วก็ลามไปช่วงหน้าอก แล้วก็ช่วงท้อง แล้วก็ลามไปทั่วตัวนะคะ โดยส่วนใหญ่ผื่นนับตั้งแต่เวลาขึ้นจนถึงลามไปทั่วตัว จะใช้เวลาประมาณวันหนึ่ง และผื่นจะยังคงอยู่ประมาณ สอง วันนะคะแล้วก็ผื่นก็จะจางหายไป ผื่นจะเป็นลักษณะเป็นจุดแดงๆขนาดประมาณ สอง มิลลิเมตรถึง ห้า มิลลิเมตรนะคะ กดไม่จางแล้วก็ไม่คันค่ะ แล้วก็หลังจากประมาณ สอง วันผื่นก็จะหายโดยที่ว่าไม่เป็นแผลเป็นนะคะ การรักษายังคงเป็นการประคับประคองอาการ ถ้ามีไข้เช็ดตัวลดไข้แล้วก็กินยาลดไข้นะคะ อาจจะกินยาลดไข้สูงได้ค่ะ และต้องเฝ้าระวังภาวะไข้ชักโดยเฉพาะในช่วง สอง วันแรกนะคะ